สวัสดีครับ วันนี้มาขุดหน่อกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ เป็นล็อตใกล้สุดท้ายแล้วนะครับ จะหมดละ อันนี้จะเป็นหน่อไซส์ห้าสิบบาทนะครับ มันก็จะเหลือแต่หน่อไซส์ใหญ่ๆนะจะมี ห้าสิบเหลือไม่กี่หน่อละ ก็จะเป็นหน่อแปดสิบหน่อละร้อย ไซส์ขนาดเท่าขานะครับ เท่าน่องนะครับ ก็ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะผมจะปิดรับ การการขุดหน่อแล้ว เพราะว่ามันจะเหลือแต่หน่อใหญ่ๆ อันนี้ผมจะจะนำไปขยายแล้วนะครับ มาขุดไปขยาย นะครับ มาขุดไปขยาย เพิ่มมากขึ้นนะให้มีมากขึ้นนะครับสำหรับกล้วยหอมคาเวนดิชวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าเวลาเราขุดหน่อ เนี่ย มันจะเกิดแผล เพราะว่าเราไปแงะจากต้นแม่ใช่ไหมครับ ระบบรากมันมันขาด นะครับ ระบบรากขาด แล้วก็ต้นแม่ก็จะมีแผลคราวนี้ ทำอย่างไรนะครับ อ่า ท่านนะให้ปล่อยให้ยางแห้ง ปล่อยให้แผลมันแห้ง แล้วค่อยกลบดินก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ผมมาขุดเนี่ย ผมก็ทำเลยก็คือเนี่ยปิดแผลเลยนะครับ กรณีผมขุดไปสองหน่อ <laughs> จะเหลือไป ไม่หน่อสัปดาห์เดี๋ยวมาขุดอีกนะ อีกหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวมาขุด ก็จะเหลืออยู่สองหน่อนะครับ เอาจะเหลืออยู่หน่อหนึ่งอันนี้ขุดไปสองหน่ออันนี้ เกิดแผลแล้วครับนี่ปิดไปแผลหนึ่งละเหลืออีกแผลหนึ่งตรงนี้ นะครับ เนี่ยก็ กบโคนปิดแผลเลย แล้วก็ให้ดินนะครับ มัน เชื่อมต่อนะครับกับ กับรากกับตุ่มรากกับตา ตาอ้อย เอ้ยตาโทษทีตากล้วยนะครับ หน่อกล้วย ที่เขาจะขึ้นมาหนึ่งกาบใบต่อหนึ่งตาหน่อนะครับ ระบบรากเขามีเต็มนะครับ เขาจะ มีหน่ออยู่รอบๆตัวนะครับนี่ฮะ กาบที่หลุดลงไปอ่ะหนึ่งหนึ่งกาบต่อหนึ่งตานะครับ เพราะฉะนั้นรากเขาจะมีรอบรอบตัวเลย ถ้าเราปล่อยให้แห้งเนี่ยเขาก็มันจะเกิดการสร้างรากใหม่ได้ช้านะครับ หรือจะปล่อยให้แห้งแล้วมากบก็ได้ถ้ามีเวลาให้แผลมันแห้งก็ได้ อันนี้ก็ดี แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนความชื้น มัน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 สูงเดี๋ยว ถ้าแผลโดนน้ำแช่ฝนตกใส่อาจจะเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เลยเอ้ยเดี๋ยวปิดแผลเลยดีกว่า แต่ถ้าเป็น หน้าทำได้เลย ปล่อยให้แผลแห้งแล้วค่อยปิดแผล นะครับ ถ้าใคร มีถ่านเศษปูนก็มาใส่ผสมดินใส่ลงไปด้วยปิดลาอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้ ผมจะปิดแผลอีกแผลหนึ่ง นะครับ ก็เอาดินตรงนี้แหละครับ ดินอะไรก็ได้ ขอให้ไปเชื่อมต่อกับรากเก่า กับกับรากเออไม่ใช่กับรากเก่ากับรากที่ขาดแล้วก็ รากที่จะสร้างมาใหม่นะครับ ให้เขาแตกรากออกมา มี มีการ เดินรากออกมาแล้วก็ สร้างรากใหม่ ไปหากิน ไปหากินอา อาหารนะเศษอินทรีย์วัตถุเศษปุ๋ยคอกอะไรต่างๆที่อยู่ในแปลงเรา รากเขาไกลมากครับไม่ครับปลายถึงไหนรากเขาไปถึงนั่นปลายใบถึงไหน รากไปถึง นั้นเนี่ยรากมาถึงนี่เลยนี่ฮะขุดมาก็เจอรากกล้วยเห็นไหมเนี่ย เพราะกล้วยหอมคาเวนดิชรากเขาลงลึก ทั้งมีผิวดินทั้งมีลงลึกแนวแนวดิ่ง แล้วก็รากไปไกลมากนะครับเขาถึงทนแล้งนะครับสำหรับคาเวนดิชนะครับ อ่าโอเค วันนี้ขุดยี่สิบหน่อนะเดี๋ยวจะเป็นล็อตใกล้ๆสุดท้ายแล้วนะครับอีกหนึ่งสัปดาห์ผมจะไปขยายอาจจะปิดรับนะครับก็จะเป็นฤดูกาลที่ขุดใหม่ก็ประมาณอีก หนึ่งเดือนหนึ่งถึงสองเดือนหน้านะครับช่วงอาจจะเป็นปลายฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะถ้ายังมีก็จะพอจะเล็มให้นะแต่ถ้า ก็ จะจะค้างมาเรื่อยๆนะก็ประมาณ อีกสักสองเดือนอะถ้าหมดล็อตนี้ก็อีกสักสองเดือนได้ขุดนะครับถ้าใครไป ไปปลูกช่วงนี้มันก็ดีไม่ต้องรดน้ำมันก็ ฝนมันตกบ่อยมันก็ ติดง่ายนะครับ เพราะกล้วยพันธุ์นี้มัน มันจะค่อนข้างติดยากในในช่วงแรกนะในช่วงเดือนแรกจะค่อนข้างติดยากแต่ถ้ามันติดแล้วมันก็จะโตต่อเนื่องแล้วก็จะจะทรงๆแม้จะไม่รดน้ำแต่ก็จะทรงๆไม่เหี่ยวไม่เฉานะอ่าเพราะมันทนแรงได้ได้ดีมากนะครับได้ดีระดับที่ว่า พูดได้ว่าเป็นเป็นกล้วยหอมทนแรงอ่ามันเป็นกล้วยทนแรงนะครับทนกว่าน้ำว้าบ้านเราอีกนะครับน้ำว้าบ้านเรานี่คือทนสุดๆนะสำหรับทนแรงอ่ะแต่ว่า ถ้าเป็นหอมคำดิดรากเขาจะลึก ลึกกว่า หากินไกลกว่า นะครับรากในแนวดิ่งลึกมาก นะครับ แล้วก็มาจากทวีปที่ร้อนกว่าเราอีกก็คือแอฟริกานะครับสายพันธุ์ของคาเวนดิชนะครับ อ่าวันนี้ ขุดกล้วยหน้าฝนนะอย่าลืมปิดแผลนะเสริมการแตกราก อ่าให้เขาแตกรากมาใหม่นะครับโอเคถ้าใครอยากได้กล้วยหอมคาเวนดิชก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้านะครับเหลือไม่กี่หน่อแล้วนะครับสำหรับ อ่าในช่วงเดือนนี้นะครับก็ล็อตหน้าก็จะรออีกสองเดือนเพราะว่าหน่อใหญ่ๆเนี่ย มันมันใหญ่เกินไปนะครับในสำหรับการขนส่ง แบบเนี้ยถ้าจะส่งเนี่ยก็อาจจะต้องตัดสั้นนะเพราะมันหนักมาก หน่อนึง ถ้าตัดสั้นๆก็ต้องไปโลครับเพราะมันใหญ่มากนะมันเท่าน่องไปแล้ว นะครับโอเค แต่วันนี้มันมันจะมีหน่อไซส์ห้าสิบก็คืออาจจะตัดไม่ไม่ต้องสั้นมากก็ยังพอส่งได้นะครับ หรือใครไม่เกี่ยงค่าส่งก็ได้นะก็จะเอาหน่อใหญ่ก็ได้นะมีแบบใหญ่ๆเลย จะลำบากคนขุดหน่อย <laughs> ใหญ่เกิน อ่ะโอเคครับผม อย่าลืมนะครับปิดแผลนะปิดแผลเสริมตุ่มรากนะ สำหรับกล้วยเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็คือถ้าใครไม่ขุดหน่อนะแปลงไหนอ่ะตัดหน่อทิ้งอะไรอย่างเงี้ยว่าอยากให้ต้นแม่ได้หวีเครืองามอย่างเงี้ยผมก็ อ่าอยากได้หวีด้วยอยากได้ขายหน่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาไม่อยากได้หน่อเขาจะเอาลำต้นแล้วก็ผลหวีให้มันใหญ่ให้มันดก เขาก็จะตัดหน่อหน่อน้อยหน่ออะไรทิ้งปุ๊บแล้วจะกบโคนบ่อยๆเสริมเสริมรากให้มันเยอะๆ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 นั้นเนี่ย โคนก็จะใหญ่แล้วกล้วยก็จะงามมากแต่ผมนี่คือครึ่งๆกลางๆ หน่อก็ขุด อยากกินลูกกินผลก็อยากอยากขาย ผลก็อยาก <laughs> มันก็เลยไม่เต็มที่นะครับ แต่ถ้าใครทำแบบระบบไปปลูกแล้วอยากได้กินลูกอย่างเดียวเนี่ย หนอเนี่ย อ่า ถ้าเราไม่ตัดทิ้งปุ๋ยให้มันถึง ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้มันให้ให้น้ำมันดีๆเงี้ยอัดเข้าไป ลูกมันเยอะเท่าไหร่ แม่ ไหน มันก็กินอาหารกินน้ำเยอะเท่านั้นนะครับ เพิ่มเข้าไป ถ้าใครไม่สับหน่อออกก็เพิ่มอาหารเข้าไป เพิ่มน้ำเข้าไป เขาก็จะโตได้ แต่ถ้าเกิดว่า ต้นแม่ก็ใหญ่ ลูกก็เยอะ แล้วเราใส่ปุ๋ยน้อยๆอย่างเงี้ย เราใส่ปุ๋ยหมักให้อาหารน้อยให้น้ำน้อยเงี้ยเขาก็จะ ไม่โตเต็มที่ อาจจะมีหน่อเยอะ ล้ำแต่อาจจะรีบเรียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่อ้วนไม่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็ มาแนะนำว่า หน้าฝนนะครับ น้ำมันขังฝนตก ขังรูขังอะไรที่เราขุดเนี่ย ปิดแผลทันทีได้ก็ดีนะครับ โอเค มาทักทายกันยามเช้า กล้วยหอมคาเวนดิช สวัสดีครับ